เอาล่ะเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะคะสำหรับเรื่องราวของปีเตอร์แพนนะคะ
ปีเตอร์แพน
ใช่ค่ะคุณปีเตอร์แพนทัศน์พลนะคะไปต่อนะคะกับทางการต่อสัญญาของทางช่อง 3 นาน 5 ปีค่ะ ต่อแน่นอนค่ะ อาจจะต่อยังไงแล้วก็มี plan เห็นว่าช่วงนี้ไปมูเตรูบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะไปฟังค่ะ
ค่ะ
คนก็คุ้นหน้าเรามากขึ้น แล้วคนก็เริ่มจับว่าเอ้ยหน้าเหมือนพี่เมฆว่ะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมี plan ว่าถ้าไปยิมพี่เขาเมื่อไหร่เนี่ยจะถ่ายรูปแล้วก็จะลงโซเชียลแล้วบอกทุกคนเลยว่าเหมือนมากไหมครับ
<laughs>
<laughs> ให้เห็นกันไปเลย ไม่หรอกครับ
เขามาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนว่าพี่เมฆอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
เออๆๆ
ไม่มีครับไม่มีเอาจริงๆอ่ะมันก็มีรูปบางรูปที่เขาแท็กมาในบางมุมนะผมว่า
อืม
ก็มีส่วนคล้ายใช่ใช่แต่ว่าถ้าเทียบเอาจริงๆแล้วผมว่ามันก็เหมือนคนหน้าคล้ายๆกันนะพี่มันจะมีแค่
อืม
บางมุมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราพร้อมที่จะลุยงานแล้ว
อืม
แล้วก็ขอทางช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้งานมาก็ต้องบอกว่า เหนื่อยแต่ก็มันสนุกมากฮะก็7 วันก็
ทำงานเต็มเลยว่า
เปลี่ยนกลับบ้านไปก็เปลี่ยนสมองเปลี่ยนตัวละครอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ไปเป็นอีกตัวหนึ่งผมว่าผมไม่ใช่สายมูนะ
อ้าวเหรอ
แต่ว่าถามว่าช่วงหลังๆก็มาเรียกว่ากราบไหว้แล้วก็เหมือนเคารพ ทางผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้มากขึ้นไหมทำฮะทำมากขึ้นแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราก็มีสติมีสมาธิในการทำโอ้ยยังอยู่กันอีกยาวครับ <laughs> ยังอยู่
อืมๆ เออ ยังอยู่ เออเพิ่งต่อหรือยังไง
จริงๆเพิ่งต่อไปครับเพิ่งต่อไปได้ไม่นานนี้ครับผมก็ใช่ฮะก็ยังมีผลงานให้ติดตามอีกยาวนานแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
อืม อืม ต่ออีกนานอีกกี่ปีคะ
5 ปีครับ
นะคะก็เรียกได้ว่ามีการแบบมูเตรูไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเห็นไหม
อ่า
ขนาดดาราเขายังต้องมีแบบว่าต้องไปบูชามูเตรูเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะซึ่งการต่อสัญญากับหนุ่มปีเตอร์แพนคนนี้นะคะเขาบอกว่าก็ต่อนาน
ยังไง
5 ปีนะคะกับทางช่อง
ค่ะ
3 ด้วยก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้โอกาสนะคะอ่ะน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
นะคะ